เสียงคร่ำครวญของแฟนบอลเวียดนามที่ดังก้องตามพื้นที่โซเชียลกลายเป็นกระแสที่ร้อนแรงอย่างยิ่งหลังจบเกมที่ราชบุรีพลิกสถานการณ์ช่วงนาทีบาปจนสามารถคว้าชัยเหนือทีมจากประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างสุดระทึก ความเดือดดาลไม่ได้หยุดเพียงผลการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังขยายวงไปถึงประเด็นการใช้ผู้เล่นต่างชาติที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นมีคอมเมนต์เรียกร้องให้ยุบทีมและยุติการนำผู้เล่นต่างประเทศเข้ามาใช้งานจำนวนมากมีความเห็นตรงกันว่าการแพ้ทีมไทยในลักษณะนี้เป็นสิ่งที่รับไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ในสนาม แต่เหมือนเป็นการพ่ายแพ้ทางศักดิ์ศรีที่แฟนบอลบางส่วนรู้สึกว่าทีมรักของพวกเขาปล่อยให้ตัวแทนจากประเทศคู่แข่งเอาชนะไปต่อหน้าต่อตาอย่างง่ายดายเกินไป กระแสที่เกิดขึ้นหลังจบการแข่งขันระหว่างราชบุรีกับทีมจากเวียดนามดูเหมือนจะทวีความรุนแรงขึ้นแบบไม่มีทีท่าว่าจะสงบง่ายๆ เพราะไม่เพียงแต่แฟนบอลจะตำหนิฟอร์มการเล่นของทีมตัวเอง แต่ยังพุ่งเป้าไปที่การจัดการทีม การคัดเลือกนักเตะและการวางหมากของโค้ชอย่างเข้มข้น ความรู้สึกเจ็บปวดที่เกิดจากการเสียประตูในช่วงนาทีสุดท้ายทำให้หลายคนทนไม่ได้กับสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นความล้มเหลวซ้ำซากที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งเวลาเผชิญหน้ากับทีมจากไทย ไม่ว่าจะเป็นระดับสโมสรหรือในนามทีมชาติ ภาพกองเชียร์ที่เคยเชื่อมั่นและสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง กลายเป็นภาพของความโกรธความผิดหวังและคำด่าทอที่หลั่งไหลไม่หยุด หลายคอมเมนต์ในเวียดนามระบุว่าสิ่งที่น่าผิดหวังไม่ใช่เพียงจำนวนประตูที่เสียแต่เป็นความจริงที่ว่าทีมของพวกเขามีนักเตะต่างชาติจำนวนมากถึง 15 คนทว่ากลับไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าในสนามได้เลย แฟนบอลบางส่วนถึงกับถามว่าถ้ามีต่างชาติ 15 คนแล้วแพ้ไทยได้อย่างไร คำถามดังกล่าวสะท้อนความคาดหวังของแฟนบอลที่สูงมากต่อการลงทุนของสโมสรและแรงกดดันมหาศาลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการใช้ผู้เล่นต่างชาติที่มักถูกมองว่าเป็นทรัพยากรสำคัญในการยกระดับทีม ถึงขั้นมีบางคนประชดประชันว่าควรยุบทีมไปเลยหรือไม่เพราะการแพ้ในนาทีบาปกับทีมไทยถือเป็นความอับอายที่ไม่ควรเกิดขึ้น เกมนี้เริ่มต้นด้วยความตื่นเต้นเมื่อราชบุรีพยายามตั้งเกมรุกตั้งแต่ต้น ขณะที่ทีมจากเวียดนามนั้นเน้นการครองบอลและรอจังหวะสวนกลับอย่างมีระบบทว่าตลอดทั้งเกมราชบุรีเป็นฝ่ายกดดันได้มากกว่าโดยเฉพาะช่วงกลางครึ่งหลังที่สามารถสร้างโอกาสหลายครั้งแต่ยังไม่สามารถเจาะประตูได้ กระทั่งเข้าสู่ช่วงท้ายเกมที่ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแฟนบอลทั้งสองฝ่ายลุ้นกันแบบหายใจแทบไม่ทั่วท้อง เพราะเกมดูเหมือนจะจบลงด้วยผลเสมอ แต่ราชบุรีกลับสามารถอาศัยความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวของกองหลังอีกฝ่าย ก่อนหลุดเข้าไปทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บกลายเป็นช่วงเวลาที่เหมือนฟ้าผ่าในใจของแฟนบอลเวียดนาม ทันทีที่ลูกบอลพุ่งเข้าสู่ก้นตาข่าย เสียงเฮจากแฟนราชบุรีดังขึ้นเหมือนคลื่นรุนแรงที่กระแทกชายฝั่งสวนทางกับความเงียบงันของแฟนเวียดนามที่ต้องก้มหน้ารับผลที่ไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดขึ้น มีหลายคอมเมนต์ระบุชัดว่ามันเหมือนฝันร้ายซ้ำไปซ้ำมา เพราะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งเวลาเจอกับสโมสรจากไทย โดยเฉพาะการเสียประตูช่วงท้ายเกมที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าทีมขาดความเด็ดขาดและประสบการณ์ในจังหวะสำคัญอย่างสิ้นเชิง แฟนบอลเวียดนามหลายคนบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของโชคแต่เป็นเรื่องขององค์การวางยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาด รวมถึงการพึ่งพานักเตะต่างชาติแบบขาดทิศทาง เพราะหลายสโมสรในเวียดนามเลือกที่จะซื้อตัวนักเตะต่างชาติจำนวนมาก แต่กลับไม่สามารถประสานลงตัวกับนักเตะภายในประเทศ จนทำให้เกิดช่องว่างในเกมรับและเกมรุกที่ไม่สามารถแก้ไขได้ทันเวลา การใช้นักเตะต่างชาติจำนวนมากอาจทำให้ทีมดูมีศักยภาพบนกระดาษ แต่ความจริงในสนามอาจไม่เป็นเช่นนั้นหากไม่มีระบบการเล่นที่ชัดเจนหรือการฝึกซ้อมที่เข้มข้นพอ หลังเกมมีผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลเวียดนามออกมาวิเคราะห์ว่า ปัญหาหลักของหลายสโมสรในเวียดนามไม่ใช่การมีนักเตะต่างชาติมากเกินไป แต่เป็นการเลือกนักเตะที่ไม่เหมาะกับระบบของทีม หรือไม่สามารถประยุกต์ให้เข้ากับฟุตบอลเวียดนามได้ตามที่หวัง การทุ่มงบประมาณเพื่อซื้อผู้เล่นต่างชาติเก่งๆไม่ได้หมายความว่าทีมจะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอไปหากขาดการบริหารจัดการที่ดี รวมถึงการสร้างปรัชญาฟุตบอลที่ยั่งยืน ในอีกมุมหนึ่งแฟนบอลไทยจำนวนมากมองว่าปฏิกิริยาดังกล่าวของแฟนบอลเวียดนามสะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันมหาศาลที่พวกเขามีต่อวงการฟุตบอลของตัวเอง เนื่องจากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ฟุตบอลเวียดนามเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทั้งระดับเยาวชนและทีมชาติจนทำให้แฟนบอลคาดหวังว่าสโมสรของพวกเขาควรครองความเหนือกว่าในภูมิภาค ขณะที่ฟุตบอลไทยเองก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนเกิดการแข่งขันที่สูสีกว่าเดิม ซึ่งทำให้การแข่งขันแต่ละเกมระหว่างทีมจากสองประเทศเต็มไปด้วยอารมณ์ ความคาดหวังและความรู้สึกทางศักดิ์ศรีที่เข้มข้นเป็นพิเศษ ความพ่ายแพ้ในนาทีสุดท้ายแบบนี้ จึงไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาแต่เป็นเหมือนการจุดไฟในใจแฟนบอลที่เจ็บปวดกับการพลาดโอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีแฟนบอลเวียดนามจำนวนมากเข้ามาแสดงความเห็นว่า ถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องเอาต่างชาติมาเลยก็ได้ หรือเก็บงบไว้พัฒนานักเตะท้องถิ่นดีกว่า ซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมานานแล้วในเวียดนามว่าการพึ่งพาชาวต่างชาติอาจทำให้ระบบพัฒนาฝีเท้าของนักเตะท้องถิ่นหยุดชะงัก แม้ว่าบอลสโมสรระดับอินเตอร์จะต้องการแข่งขันสูงขึ้นก็ตาม ในแง่ของราชบุรีการชนะครั้งนี้ไม่เพียงเป็นความสำเร็จในสนาม แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องในการพัฒนาทีมที่เน้นระบบการเล่นมากกว่าการพึ่งพานักเตะเฉพาะราย ผู้เล่นหลายคนในทีมราชบุรีถูกยกย่องว่าเล่นตามแท็กติกได้ดี มีความฟิตตลอดเกมและสามารถรักษามาตรฐานการเล่นได้จนถึงช่วงท้าย ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ทำให้พวกเขาคว้าชัยได้ในที่สุด การทำประตูช่วงนาทีบาปถือเป็นสิ่งที่สะท้อนความมุ่งมั่นของทีมที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ขณะเดียวกันก็เป็นจุดที่ทำให้คู่แข่งรู้สึกเจ็บปวดยิ่งขึ้น สื่อกีฬาในเวียดนามหลายสำนักรายงานว่าการแพ้ครั้งนี้สร้างผลกระทบอย่างมากต่อความเชื่อมั่นของแฟนบอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคู่แข่งคือทีมจากไทยที่ถือเป็นคู่แข่งสำคัญตามประวัติศาสตร์บอลอาเซียน ความรู้สึกว่าต้องเจอกับความพ่ายแพ้ต่อไทยอยู่บ่อยครั้งทำให้แฟนบอลบางส่วนมองว่าฟุตบอลเวียดนามยังคงตามหลังไทยอยู่พอสมควร แม้ว่าจะมีความสำเร็จในบางช่วงเวลา โดยเฉพาะฟุตบอลระดับเยาวชนและทีมชาติชุดเล็ก แต่เมื่อกลับสู่ระดับสโมสรแล้ว การแข่งขันยังคงแสดงให้เห็นถึงช่องว่างในหลายด้าน ทั้งแท็กติกการบริหารทีมและความนิ่งในจังหวะสำคัญของเกม คำเรียกร้องให้ลดจำนวนผู้เล่นต่างชาติหรือถึงขั้นยุบทีมอาจดูรุนแรงเกินความจริง แต่ก็สะท้อนสภาพจิตใจของแฟนบอลที่กำลังผิดหวังอย่างหนัก เมื่อพวกเขารู้สึกว่าสโมสรไม่สามารถตอบแทนความเชื่อมั่นและกำลังใจที่แฟนบอลมอบให้ได้ ความผิดหวังแบบนี้จึงระเบิดออกมาในรูปแบบของคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ แม้หลายประโยคอาจดูเกินจริง แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามันคือความรู้สึกจริงของแฟนบอลจำนวนมากในเวลานั้น บรรยากาศหลังเกมในฝั่งเวียดนามยังมีการถกเถียงเรื่องมาตรฐานผู้เล่นต่างชาติว่าจริงๆแล้วเหมาะสมกับทีมมากน้อยเพียงใด มีการตั้งข้อสงสัยว่านักเตะบางคนถูกซื้อมาด้วยค่าตัวสูงแต่กลับไม่สามารถสร้างความแตกต่างในสนามได้จริง หลายคนมองว่าควรหันกลับไปเน้นการปั้นนักเตะในประเทศให้แข็งแกร่งกว่าเดิม และใช้ผู้เล่นต่างชาติเป็นเพียงตัวเสริมที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ใช่การสร้างทีมที่เต็มไปด้วยผู้เล่นต่างชาติจนแฟนบอลไม่รู้สึกว่าเป็นทีมของตัวเอง ขณะเดียวกันมีแฟนบอลเวียดนามบางกลุ่มแสดงความเห็นอย่างสุภาพและมีเหตุผลมากขึ้น โดยมองว่าการแพ้ครั้งนี้ควรถูกพิจารณาอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่เพียงการระบายอารมณ์เพียงชั่วคราว พวกเขาชี้ว่าฟุตบอลเป็นกีฬาและผลการแข่งขันสามารถพลิกผันได้ทุกวินาที การเสียประตูในนาทีสุดท้ายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกทีม ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กสิ่งสำคัญคือการแก้ไขข้อผิดพลาดและเดินหน้าต่อไป การโทษผู้เล่นต่างชาติทั้งหมดอาจไม่เป็นธรรม เพราะสิ่งที่ต้องแก้คือระบบรวมของทีมมากกว่า หรืออาจเป็นเพียงจังหวะพลาดที่ทำให้แพ้เท่านั้น กระนั้นก็ดีไม่ว่าเสียงส่วนไหนจะดังกว่ากัน ความจริงที่เห็นได้ชัดคือเหตุการณ์ครั้งนี้ได้สะท้อนถึงความเข้มข้นขององค์การแข่งขันระหว่างสโมสรไทยและเวียดนาม ซึ่งในช่วงหลังกลายเป็นคู่แข่งที่มีสีสันและได้รับความสนใจมากขึ้น จากมุมมองของแฟนบอลไทยความสำเร็จของราชบุรีในครั้งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของสโมสรไทยในเวทีระดับภูมิภาค แม้ไทยลีกจะมีความท้าทายของตัวเอง แต่การชนะทีมจากเวียดนามได้ในลักษณะนี้ยังถือเป็นสัญญาณว่าฟุตบอลไทยยังคงมีคุณภาพและความแข็งแกร่งที่ไม่เป็นรองใครในอาเซียน หลายคนชื่นชมความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของนักเตะราชบุรี โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมที่ทีมยังคงเดินหน้าบุกแม้เวลาจะเหลือน้อย นี่คือสิ่งที่ทำให้ฟุตบอลไทยถูกยกย่องว่าเต็มไปด้วยเกมรุกที่ดุดันและจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ การคว้าชัยในช่วงเวลาสุดท้ายจึงเป็นเหมือนรางวัลของความพยายามที่ทุ่มเทตลอดทั้งเกม ในอีกด้านหนึ่งโค้ชของทีมจากเวียดนามถูกตั้งคำถามอย่างหนักเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในช่วงท้ายเกม รวมถึงการเลือกผู้เล่นต่างชาติลงสนามในตำแหน่งสำคัญ หลายคนไม่พอใจกับการตัดสินใจที่ดูเหมือนไม่มีความเสี่ยงหรือความกล้าหาญพอ ทำให้ทีมขาดแรงผลักดันในการปิดเกมและรักษาผลเสมอที่มีอยู่ แฟนบอลจำนวนมากมองว่าการเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันแบบไม่เข้ากับสถานการณ์จริงเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ทีมเสียจังหวะและเปิดช่องให้ราชบุรีอาศัยโอกาสเพียงไม่กี่ครั้งทำประตูได้ ในโซเชียลเวียดนามยังมีการนำเหตุการณ์นี้ไปเปรียบเทียบกับการพ่ายแพ้ต่อทีมไทยในอดีต โดยบอกว่ามันเหมือนเป็นบทเรียนที่ไม่เคยถูกจำ และเป็นสัญญาณว่าโครงสร้างฟุตบอลเวียดนามในระดับสโมสรยังต้องได้รับการแก้ไขอีกมาก แม้ว่าฟุตบอลทีมชาติจะทำผลงานได้ดีในระดับอาเซียนและเอเชียบางช่วงเวลา แต่ระดับสโมสรยังมีปัญหาหลายอย่างที่ยังไม่ถูกแก้ไขอย่างจริงจัง เช่นความสม่ำเสมอของฟอร์มการเลือกตัวผู้เล่นต่างชาติ และการลงทุนด้านโครงสร้างทีม ในมุมของแฟนบอลไทยความตื่นเต้นหลังเกมดังกล่าวยังคงอยู่ต่อเนื่อง เพราะชัยชนะเหนือทีมจากเวียดนามมักสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นพิเศษ ไม่ใช่เพียงเพราะเป็นคู่แข่งทางฟุตบอลที่สูสีกันเท่านั้น แต่ยังเพราะความคิดเห็นและการแสดงท่าทีของแฟนบอลเวียดนามมักจะมีความดุดันและความมั่นใจสูง ทำให้เวลาทีมไทยสามารถเอาชนะได้ มันเหมือนเป็นการตอบกลับความท้าทายที่ทั้งสองประเทศมอบให้กันมาตลอดหลายปี บรรยากาศบนโลกโซเชียลไทยก็มีความร้อนแรงไม่แพ้กัน แม้จะไม่ได้เดือดเท่าเวียดนามแต่มีหลายโพสต์ที่พูดถึงความสะใจเล็กๆที่เกิดจากการเห็นทีมไทยคว้าชัยในช่วงเวลาคับขันเช่นนี้ มีแฟนบอลบางส่วนแสดงความเห็นว่าความเหนียวแน่นในเกมรับและการต่อบอลของราชบุรีในช่วงท้ายเกมคือสิ่งที่ทำให้คู่แข่งผิดพลาดจนโดนลงโทษ แม้ทีมจากเวียดนามจะมีนักเตะต่างชาติจำนวนมาก แต่ราชบุรีก็แสดงให้เห็นว่าการมีระบบที่ดีและความสามัคคีในทีมสำคัญกว่าความแข็งแกร่งเฉพาะตัวของผู้เล่นหลายคนรวมกันเสียอีก เกมนี้จึงเป็นมากกว่าแมตช์ฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นเหมือนภาพสะท้อนความแตกต่างของปรัชญาการสร้างทีมระหว่างสองประเทศ ราชบุรีแสดงให้เห็นถึงความสม่ำเสมอ ความอดทนและความพร้อมในการพลิกสถานการณ์ ขณะที่ทีมจากเวียดนามยังคงต้องกลับไปมองถึงการจัดการทีมและการใช้ผู้เล่นต่างชาติว่าจริงๆแล้วสร้างประโยชน์ได้อย่างเต็มที่หรือไม่ ในท้ายที่สุดความขัดแย้งทางความคิดเห็นที่เกิดขึ้นหลังเกมไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกใหม่ในวงการฟุตบอล แต่สิ่งที่เห็นชัดคือความรักและความทุ่มเทที่แฟนบอลมีต่อทีมของตัวเอง แม้หลายคอมเมนต์อาจดูรุนแรงแต่ก็สะท้อนว่าแฟนบอลต้องการเห็นทีมของพวกเขาพัฒนาและยืนหยัดในฐานะทีมที่แข็งแกร่งในภูมิภาค การเสียประตูในนาทีบาปอาจเป็นเพียงช่วงเวลาเดียวในเกม แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกลับมีอยู่ทุกที่ ทั้งในสนามในหัวใจของแฟนบอลและในโลกออนไลน์ที่ไม่เคยหลับไหล และในขณะที่ราชบุรีเดินหน้าเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งสำคัญนี้ ทีมจากเวียดนามอาจต้องหันกลับไปทบทวนตัวเองอย่างจริงจัง แต่ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร เหตุการณ์ครั้งนี้จะกลายเป็นบทเรียนสำคัญของทั้งสองสโมสร และอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้การพบกันครั้งต่อไปเต็มไปด้วยความเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้จบลงแค่เสียงนกหวีดสุดท้าย แต่ยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในมุมของอารมณ์ ความคาดหวังและความฝันของแฟนบอลทั้งสองประเทศที่ต่างหวังเห็นทีมของตัวเองประสบความสำเร็จในสนามอาเซียนอย่างสง่างาม